แต่ละเกมมันก็มีเทคนิคแตกต่างกันไปนี่แน่ป่านเฮ้ยรถสี่อยู่นี่ นี่ไงอยู่บนรถ โอ้โหรถระเบิดเลย
เป็นไงล่ะต้องขอบคุณผมเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ระเบิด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 
เฮ้ยจะตายหมดจะตายหมด หลังกระแพงหลังกระแพง
โอ้ โหโดนระเบิด
ตายหมดตายหมด
ตามมันเถอะ ให้มันเดินสะดวกเถอะ
คน
เดี๋ยวผมแบบไปเปลี่ยนรหัสเฟซมาดีกว่าวะ
<laughs> เปลี่ยนแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่ผมเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยไม่ อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรออ๋อแล้วเรา โดนเซลทุกวันเลย เป็นเด็กกลัวเด็กกลัวบ้างอะดิ
ไม่เป็นไรผมก็อย่างน้อยผมก็มีรูปที่พี่ถ่ายลงไว้อยู่ ผมจะไปประจานหน้าเฟซพี่อยู่
เออ
มาเต้หนึ่งนะเมื่อกี้
กูเลยชอบมึงเลย
<laughs>
ตั้งใจ
ผมอยากรู้เหมือนกันแบบ ผมแค่อายกับพี่โดนทะเลาะกับเมียเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกัน
เอาแล้วกูโดดไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
คำว่าเมีย
ป่าไปไหน
ห่วงแต่ทะเลาะกับเมียนี่แหละแม่ง
เกิดอะไร
กี
เกิดอะไรขึ้น
้ปะกี้
ห่วงแต่ดูแผนที่ไง
เราอะเราไม่ตั้งใจเนี่ยอืม
ครับผม
ไล่ออกจากแคนดีบ่
เฮ้ยมีคนลง
เออออกเกิดนะ
เฮ้ยลงไปตี้เลย
ลงไหน ลงกับผม ลงไหนลงไหน
ลงกับเราเนี่ย เต็มตี้เลยพี่
โอ้ผมเนี่ย
น้องสอง
ในบ้าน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  บ้านใหญ่บ้านใหญ่
น้องสาม
ผมโดนยิงว่ะ ผมผมก็เต็มที่เลยว่ะป๋า
ตายหมด
โอ้โหช่วยหน่อยช่วยหน่อยเต็มที่เลย
เฮ้ยใครมีรถขอยืมรถก่อนเมื่อกี้อ่ะใครขับรถไปไหนเอาเอามาเอามา
นี่ นี่นี่
ขับมาเลยไปเลยไปเลยพี่เอ็มถอยอย่างเดียว สามสิบไม้กูก็เอาอ่ะมา
ผม
อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อน้องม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 อง
ไหนรถอยู่ไหนวะ
หลังหลังหลัง
พี่ก๊อกฝากไปก่อนนะ
เฮ้ยไปด้วยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แค่นี้
ผมนอนอยู่ผมนอนเนียนอยู่มันอยู่เต็มที่เลย
โอเค บอลไปรับไปกี้ก๊อกก่อนดิ เดี๋ยวไปก่อน
กากมารับเราว่า
อยู่ไหนพี่มันอยู่ไหนอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอ
ว่าไงไอ้ไอ้เกื้อน
มันอยู่ในไก
เพื่อนกวยเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอรีบมาเดี๋ยว
หนีก่อนก็ได้ ป๋า
มันอยู่ในไกก้าเหรอพี่
เกื้อนมานี่เร็วไอ้เกื้อน
หมู่ บ้านบ้านหน้าก็ มีตรงนี้ก็มีไม่เห็นจริงไหม
Enemies ahead!
เฮ้ยกูปิงเก้าร้อยว่ะกูต้องหนีทุกคนฟังก่อน ผมปิงเก้าร้อยผมต้องหนี มีคนโหลด โอ้โหเน็ตหลุด อะไรวะเนี่ย
หมู่บ้านนี้ก็ได้
ถึงการเน็ตหลุดเลย
เฮ้ยเน็ตหลุด
เฮ้ย
ทำไม
ป๋า
มัน
ทำไม
เข้าบ้าน
มันมัน
พี่บอลพูดจาไม่เพราะกับผมอะ
ก่อนได้ไหม
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนมันมันโหลดโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยแม่งเน็ตหลุดเลยโหลดโหดเกิน
ให้กิ๊กก๊อกไปตบเลยส่งกิ๊กก๊อกไป ก๊อกไปเอาตาหน่อย
ตบจริงแล้วผมฮิโรชิมาเนี่ย
โหเกือบตายบ้า
ต้องไม่ต้องผมก็ได้อย่า
ใส่ผมเลยปรึ๊ด
โอ้ถ้าพี่เอ็มตายเมื่อกี้บอกคำเดียวว่ามันอะสี่สิบเอ็ดหน้าซีดอะบอกคำเดียว
เอ๊ะ
<laughs> ที่ที่เล่นมาสามสี่เกมเลยไม่มีความหมายเลย ไปป๋า
อันนี้จะถอยห่างๆไกลๆแล้วฟาร์ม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 แล้วค่อยมารวมกันใหม่เหรอ
เออฟาร์มก่อนก็ได้ แยกสองสองก็ได้ช่วยกันได้
อืม
แต่ละเกมมันก็มีเทคนิคแตกต่างกันไปนี่แน่ฟาร์มเฮ้ยรถสี่นี่ นี่ไงอยู่บนรถ โอ้โหรถระเบิดเลย
เป็นไงล่ะต้องขอบคุณผมเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ระเบิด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 
เฮ้ยจะตายหมดจะตายหมด
เฮ้ย
หลังกระแพงหลังกระแพง
โอ้โหโดนระเบิด
ตายหมดตายหมด
โมกไอ้ยโมกไม่มีแป๊บนึงหาก่อน
ไม่เป็นไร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 เกมจบแล้วเกมจบแล้ว แต่โมกไว้ก็ดีถ้ามีนะ โมกแล้วโมกแล้วบอลไม่เป็นไร
ไอ้ยังคุณไม่เห็นเลยนะอยู่บนรถแต่กูเห็นแต่รถสี่นะจริง
โอ้ยผมเห็นนั่งเต็มเลย
โอ้กูเห็นหน้าเต็มเลยกูก็ตกใจเลยอะไรของพวกมันวะน่ะมันปิงหรือเปล่าวะครั้งแรกกูคิดว่ากูปิงนะเว้ย มันไม่น่าเป็นไปได้ที่มันจะอยู่บนรถแล้วไม่ยิงอ่ะ ความในใจกูไหม สภาพ
เป็นไงผมชนรถให้ไม่ไม่ให้มันหนี
เอ้ยก็ไม่ชน
ต้องขอบคุณผมนะเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณผม
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณผม ดังๆหน่อยดิดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ขอบคุณครับกิ๊กกอก
ๆขอบคุณไอ้ควาย
<laughs>
นี่
<laughs> คนอื่นพูดดีมาตลอดอะเหลือคนเดียวนะที่
บอลอีกแล้ว
เฮ้ยมันมันคิดทำอะไรวะ
อยู่ไหนพี่
สโมก
แตก
มานอนมานอนมานอน นอนค้ากล่อง
ไม่เลย
ต้องขับรถไปชาร์จนะ
ได้ชาร์จได้ปะ
เราเรารีบไปชาร์จอย่าให้มันชุบได้ เพราะมันเหลือตัวเดียวเอง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มามาเลยมาเลย
เข้าเลยครับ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 
หมดไหมหมดแล้วแล้ว
หมดไหมหมดไหมป๋า
เคลียร์
หมดหมดหมดมีคนยิงตายแล้วไอ้บอลยิงตายแล้ว
เคลียร์ ยิงแม่งคาควรนี่แหละไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนยิงแม่งยัดควรนี่แหละ <laughs> หาไม่เห็นเนาะ
อืม
มีคุณโฮอยู่ศพผมนะ
ใครบอกให้ปลาขวดเหรอ
เจอเก็บเสียงบอกเลยนะ พี่เอ็มนอนเนียนเกิน
นะ <laughs>
ลองตีอื่นมาแล้วพี่ฝากดูด้วย
โอเค เสร็จแล้ว
ควรเพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ผมหาแต่เก็บเสียงเนี่ยโอ้โหไม่มีเลยว่ะ หายากจังว่า
มีคอมมีแต่คอมเพลนป่ะ
คอมเพลนผมไม่เอา
อยู่ซี่คู่ มันอยู่ในคอมเพลนสองอัน แหมกลับมาเอาปืนเขียวได้ปะ
มีคอมเพลนสองอัน
ขึ้นแปลกละ เฮ้ยของมันจนกันจังวะ
เออบางที่มันก็จนก็จนเกินเนาะ
ส้นเขียวใครมีเยอะรถมาขับไปแล้ว
เฮ้ยมีรถ มา
Enemies ahead!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่เราเสียเปรียบที่เราเสียเปรียบที่เราเสียเปรียบ
ไปบ้านไป
Marked a location.
ไปบ้านนี้ไปบ้านนี้ไปบ้านนี้
มันจอดเปล่า ซุ่มดูดิ
ไม่จอดไม่จอด
น่าจะไปบ้านนั้นป๋าที่ผมมาร์กอะ
วนมาบ้านเลยอ่าวนบ้านเอ้ยไม่ดิเอ้ยมาแล้วกลับมาแล้วขับกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไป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  ไปดิ หาที่หาที่ประจำตำแหน่งเลย มาไหมวนมาไหม
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยโป
โปรอะไรวะ
หมดไหมป๋า
เหี้ยกูไม่ทันได้ยินสักนัด
pro player เด
โกเมนาไซ โกเมนาไซ <laughs> ว่าคนขับรถอะโกเมนาไซนะเมื่อกี้นะ
อืม
เฮ้ย ตีนี้ตี flare กันนะเนี่ยตี airdrop ไลน์ drop เหมือนกันของเยอะอยู่
เออ เฮ้ยอย่างนี้ไหน
เมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยนะมายิงตัวสุดท้ายเนี่ย มันมากี่คน
อืม
สี่
มาสี่ไหมสี่หรือสาม
สี่ยังได้สองคิวอะ
ได้คิวหนึ่ง
ไม่เห็นเห็นไอ้กิ๊กก๊อกบอกว่ากิ๊กก๊อกน็อกผมคิดในใจแล้วไอ้เหี้ยเกมเสียเปรียบเปล่าวะคือกูยังไม่ได้ช่วยยิงไงอารมณ์
เอาไปเอามาจากไหนแล้ว
ไม่มา
แบบไม่รู้เรื่องไหม
มันตกมันตกมันตกตัวหนึ่งแล้วก่อนที่มันจะจอดอ่ะป๋า
โอเคผมไม่
แล้วก็ผมยิงไปตัวหนึ่งเลือดสาด
ผมแม่งขึ้นสโคป
ดีแล้วลูกซองมันไม่ลง
เนี่ยปากเก็บเสียงไออยู่ศพเนี่ย
นั่นไงนิสัยคนเรานี้ควรก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ชอบประมาทกันนะเกมมันพลิกได้นะครับ
เก็บ
ผมแม่งไม่ทันผ่าเลยเลยแม่งไอ้
airdrop
Marked a
เหี้ย
ลงนี้นะป๋า
location.
ขึ้นสโคปปุ๊บดาว
โอ้ยเหี้ย ไปแล้ว ไม่มาขับเตลิดไปวะแล้วคนขับไม่เห็นแต่แรกเลยใช่ไหมนะ
มันไม่เห็นนะเราซุกอยู่
ไอ้นี่มันเลยขับวนมาดูอีกรอบใช่ไหม
มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
ไม่สุ มันเห็นผมได้ไง
อ้าวเหรอ
เอาแล้วแม่ผมดาวแล้วแม่ผมดาว
ไม่ไม่ไม่คิดว่า
เขาก็เห็น
มึง
ตอนไม่ตั้งแต่แรก
ไง
มึงยืนเฉยๆนะอ้วน
ตั้งแต่แรกมันไม่เห็นหรอกพูดถึงที่มันไม่เห็นเต็มเต็มก็ตอนผมมานี่แหละ แต่ผมยิงนี่แหละ
อ๋อ
น่าจะเห็นกิ๊กก๊อกแหละมั้งเพราะกิ๊กก๊อกน่าจะยืนอยู่แถวพุ่มไม้ยืนส่องมันอ่ะ
ไม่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 ผมนี่ปาผมอยู่อย่างนี้เลยนี่ผมอยู่พุ่มไม้นี่นี่
โอเคมันน่าจะ
อ้าวไปไหนวะ
จังหวะเออเออ
โอ
เออ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอกิ๊กก๊อกชนดิ
เอาอ้วนชวนอ้วน
อย่างนี้ก็มีเหรอวะเนี่ย
โคตรเท่ไอ้โดเคาะ
เฮ้ยมีคนยิงมา
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง
หลังครับหลัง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 
สโมกนะผมสโมกนะ
ไนป้าสไนป้า
กิ๊กก๊อกมารับ
มันยืนเล็งเลยมันยืนเล็งแล้วมันยืนเล็งแล้วต้องวัดแล้วต้องวัดกันแล้ว
กิ๊กก๊อก สวยบอลมา
ผมจะเดินนะ
เออ
ตรงไหนอะป๋าบ้านเหรอ
มาคาไปมาคาไปทางซ้ายไปว่าเพื่อนอยู่ซ้าย
Enemies ahead!
ไปมีเท้า
นั่นป่ะอยู่อยู่ในที่นี้นี่
บอกแล้วถ้ามาคามานี้เพื่อนก็อยู่นี่แหละ
ตัวแรก ตัวแรกกูมาแล้วตัวแรกกูมาแล้วตัวแรกของกู
เก็บกดเก็บกด เก็บกดมานาน
ขอสักตัวเถอะมาในใจก็บอก
แม่งไม่ได้ยิงใครเลยไอ้บ้าเอ้ย
เมื่อกี้ก็ตกเมื่อกี้ก็ล่วงเฉย
มาสไนได้ยิงวะเมื่อกี้ มันเอาอะไรสไนสไนได้ยิงวะ
พี่เอ็มมีได้เหรอขับรถชนไม้ต้นไม้เบาๆแล้วแม่งรถคว่ำ
ฮะ <laughs>
คา
พลิกเลยอ่ะตีลังกาเสย
คาคนสี
เฮ้ยเสียงรถใครอ่ะ
มีเหรอ
นะ
หูฝาดวะ
หูหรือ
เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวไปเอาคืนก่อนรถเราแม่งเสียดาย
บักกี้ไง เฮ้ยเอ้า
พวกกูไม่เอาก็ได้วะ
ป่ามึงมึงแหลกรถเขามึงแหลก
แม่งแต่แม่งรถมันจะระเบิดอะ รถน่าจะติดบั๊กแล้วล่ะ รถอะรถคันนั้นอะ
โอ้ยวงยี่สิบคน เยอะนะป๋า
แนนเอียด
เฮ้ยข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้า มีรถ
เออเห็นแล้วสองคัน
อยู่ไกลๆมาแล้ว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 
เออขับมาใกล้ขับมาขับมาใกล้ขับมาใกล้บ้านหน้าบ้านหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ้านหน้าเปล่า ไม่ยิงครับไม่ยิง
มันเข้า
เข้า
เอ้ยจอด
บ้านนี้
บ้านหน้า
ชนชนชนวะรอรอรอปฏิหารไว้เลยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เข้าบ้าน
เอ้ยโดนบ้านก็มี ชมพูก็มี
ที่เราไม่ได้เปรียบ
มันมี
อะไร
ลง
สองคัน
มากนะ
มันมีสองคันนะเนี่ยแหละขึ้นไป
เออมันยิงกันอยู่นี่หว่า
ขึ้นไปมันขึ้นบน
เฮ้ย
ไล่กันแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
ขับไล่กันแล้ว
มันบวกกันจริงเปล่าถ้ามันบวกกันเราไหวนะแต่ถ้า
จริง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 มันขับกำลังขึ้นไปแล้วมันขับขึ้นไปแล้วไม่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 ได้บอกมันไล่รถมันมีสองคันใช่ไหมอีกคันนึงมันขับขึ้นเขาอีกคันนึงกำลังไล่ขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเห็นคนอยู่ในนี้นะ
Enemies ahead!
มันออกไปแล้วคันหนึ่ง
อ๋อรถ
เนอะชนต้นไม้แล้ว
เฮ้ยมันทิ่มต้นไม้
โอเคนั้นนั้นเราเราเล่นนี่เราเล่นนี่แหละเราเล่นนี่แหละวงกลางวงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเยี่ยมไปแล้ว
มันไม่เอา
เอ้ยมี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 คนตกรถมีคนตกรถไอ้บ้า
ลาได้ลาได้
ไอ้ยไม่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 ใช่ไม่ใช่ตกรถแบบนั้น
ไหนไหนไหนตรงไหนมาแฮนหน่อย
ไม่ใช่ตกรถ
Hey, I'm hurt. Give me
ไหนวะ
ปืนหาย
a hand. Enemies ahead.
เออหายไปแล้วโอ้โอ้
เฮ้ยตัวมันวาร์ปหายอ่ะ
เฮ้ยรถระเบิด
เฮ้ยรถระเบิดเลย
เออถึงบน
Enemies ahead.
บวกกันนี่หว่า
เดี๋ยวรอมันขึ้นรถ
อยู่อยู่อยู่ยัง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 อยู่
บอลบอลรอ
รอรอก็ได้รอก็ได้ใจเย็นก็ได้ใจเย็นก็ได้เอาเท่าที่ยิงได้อะ
ในข้างในคนขับรถ
เอ้ยเอาไอ้ดอกตกไอ้ดอกตก ไว้ หมดสิทธิ์ครับมันมันเอ้ยมันเกินระยะ
รอมันขึ้นรถ
เออพยายามอย่าแยกกันเล่นเลยนะบ้านคนละหลังอะเออ คุมโซนบ้านเราไว้ให้ได้เออ
มันเอาเรื่องนะ
ระดับลูกเนี้ยเตรียมตัวเลยกิ๊กก๊อก
มันเอาเรื่องนะมันเอาเรื่องปัญหาเราอยู่มันอะ
อย่าน็อกนะเราอย่าน็อกพอ
รู้กันเถอะครับ
สามเม็ดสามเม็ดนั่น
เฮ้ย
เฮ้ยล่วง
นะสามเม็ด
น็อกเฉย
เอ้ย
เอาให้เอาให้ตายเอาให้ตาย
บอกบอกแล้วสามเม็ด
สวยกิ๊กก๊อกสวยมาก
น้องเพิ่มอีกตัว น้องเพิ่มอีกตัวหลังต้นไม้
ก๊อกซ้ำไม่ได้เหรอเมื่อกี้
ตัวเดียวกับป่าที่ป่า ยิง
Enemies ahead!
ซ้ำไม่ได้เหรอ
ตอนนั้นทำไม่ได้
มองไม่เห็น
มันโดนมาต่างเนินว่ะ
เพื่อนมาชุบหลังต้นไม้แล้ว
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แต่ตัวแรกที่กูยิงน้องไม่ได้นะ
ไอ ไอ้แก่มาบังเลยเนี่ยไอ้แก่ลบ
ขอขอเปลี่ยนมุมยิงได้ไหมขอเปลี่ยนมุมยิงได้ไหมเผื่ออีกมุมกูเห็นวะ
เฮ้ยมันทีมแล้วมีรถทีมแล้วมีรถทีมแล้ว โดนชนแล้วโดนชนแล้ว
เดี๋ยวเอาชนกันแล้วครับ
แม่งโดนละ
โอ้ไอ้แก่
เอา
เราบอกแล้วอย่าเล่นบ้านหลังเดียวกันฮัลโหล
ไง
อืม
พี่พี่ไป
ไอ้แก่
พี่ไปบังกิ๊กกอทำไมพี่
อุ้ย
อืม
มาเล่นบ้านผมก็ได้พี่พี่เล่นสไนมาเล่นบ้านผมเอา
เอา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 
สวย
โอเค
ขอโทษเลย
เฮ้ย
หลังเข้าครับหลังเข้าหลังเข้า
Enemies ahead!
เอ้ยหลังนี่เอาไงจะปล่อยไว้ไม่ได้นะมันเข้าในมันเข้าในแห้งเลยนะ
ใครปล่อยมาแล้วเนี่ย
นะ
โอเคครับงั้นส่งเขา
สองคนก็ไหว อยู่ตรงไหน
อยู่น่าจะน่าจะบ้านบ้านบ้านแดงอะหลังคาแดงอะ
แกเจาะยางดิแกแกเจาะยาง
ฮะ
มันเห็นมันเห็น
โอเคโอเค
เจาะยางมัน
เห็นปลาเหรอ
เฮ้ยมีคนยิงมา กูต้องถอยว่ะ
จะรู้ได้ไง
ไม่รู้ยิงมาจากไหนเฮ้ยหลังโมบายเข้ากิ๊กก๊อกขวาเข้า
ฮะไปไปไป
ขวาทางนู้นน่ะ ทางทางที่ผมแพ้น่ะพี่มองมาหน่อยตรงลานโล่งเลยขวามือน่ะ
Enemies ahead!
ต้นไม้บางก็มองไม่เห็นวะ
ทางนี้ทางนี้
บางป่า
Enemies ahead!
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มันงูเหรอ
มันหายไปเลย
มองไม่เห็นหา
นี่ป๋านี่นี่นี่
หา
Marked a
นี่ป๋า
ดูอยู่
location.
โดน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  เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยอยู่
บอลถอยมาบอล
กูอยู่นอกสุดเดี๋ยวไปละ
ปล่อยมาเลยบ้านนั้นน่ะ
ข้างหลัง
ทำทำอะไรไม่ได้
สโมกตรงเต็มเลย
Enemies ahead!
เราเราดักมันเอายังไงวงมันหมู่บ้านเราอ่ะ มันต้องเต็มที่กับพวกเราอยู่แล้ว
เอาจับจองกันครับจับจองครับจะอยู่ตรงไหนกันจับจองกันไว้นะครับผม เห็นตัวหลังนั้น
เอาไม่ได้ว่ะไม่มันมันมีหลายตี้แจมไหมบนข้างบนจะลงมานะข้างบนจะลงมานะบนเขาว่าพีเอ็มผมจะซุ่มข้างล่างให้นะ
มีคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จอยางมาได้ไหมถ้าจอยางได้เราฟรีเลย
ต้น
Enemies ahead!
ไม่ไม่ต้องโฟกัสหมดดิ มองทางอื่นด้วย
ต่อยางหมดแล้ว
ใช่พี่มองทางอื่นด้วย
ซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นเขา
มันเหลือสิบสามคนเลยนะ
อ่าอ่า
ซ้ายขึ้นเขา เห็นไหมครับรถ
เฮ้ยมีรถมีรถตรงนี้ป๋า
Marked a location.
นั่นแหละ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 
ต้นไม้นี้ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยมันบวกกันตรงนี้
Enemies ahead! Enemies ahead!
เฮ้ยรถเราล่ะรถเราล่ะ
รถเราอยู่ในวงอยู่
น็อกน็อกป๋าตรงนี้น็อก
โอเคพี่
Marked a location.
โอเคครับ
ไปเข้าวงไป
Enemies ahead!
รถอยู่ไหนวะผมจอดรถไปไหนวะ
มัน
Marked a location.
มันอยู่หลังหินมีตัวเดียวมีตัวเดียว
ตัวหลังเก็บให้แล้วนะ
อ่ะพี่
โอเคสวย ไปอ้วนอ้วนมาอ้วน
รถโอ้โหแม่งเหลือเหลือครึ่งหนึ่ง
ปลาสโมกฝั่งนู้นอีกหนึ่ง
ข้างหน้ามีตัวนะป่า
เราปลาสโมก
รถรถแตก
ปลาสโมกเล่นนะ
ตายหมด สโมกเยอะๆสโมกเยอะๆให้เยอะกว่านี้ มั่วเลยมั่วเลย
ผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลย โซนเราโซนเราเราโซนก่อน ยิงรถหน่อยยิงรถหน่อยใครอยู่ใกล้รถอะพีเอ็มใช่ไหม
โอเคโอเคผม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 
ยิงรถให้ระเบิดหน่อยพี่
โอเคโอเคจัดให้
ในเวลาสิบสองวิ
สโมกหมดแล้วนะ
จ้า
ศพมันมี smoke ไหมเก็บมาให้หมดเอาแค่ smoke
อย่าลงด้วยไม่ต้องปูโซนเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมของผมกระตุกกระตุกวะ
ในสโมกใช่ไหม ไรในสโมกใช่ไหม
เออ
หน้ามัน
ตามมานะตามมานะรีบเข้าวงเร็วเร็วมันยิงมาแล้วมีคนยิงฟิวมา
ไม่ใช่บั๊กเลยเลย
เข้าวงมา
เห็นอยู่นะให้ส่องให้ไหม
ส่องเลยถ้าเห็นน่ะ เออสวย
สวยตรงไหนอะตรงไหนอะ
อ่ากลางเดินพี่
มันนอนอยู่ ตัวทีก็พี่รัดน้องว่ะ
เฮ้ยคนเหลือเยอะอยู่นะคนเหลือเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
หาเอาโอ้ยเราต้องนอนด้วยเอ้ยเอาแต่วงเอ้าเอ้ามีครับมีมันครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียยิงใกล้ๆเลย
มีงูใกล้ๆเลย
ว้าวรถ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 ไถ
สวย บ้าเอ้ยไม่เห็นอะไรวะเนี่ยมีแต่งูเนี่ย
เหลืออีก
ระวังนะใครอยู่ในวงไว้
ผมปาระเบิดนะ
อย่าอย่าลุกกับบอลมึงลุกมึงแตกอ่ะบอกแค่นี้แหละกูว่าอยู่กับมึงหมดเลย
เฮ้ยระเบิด
อยู่อยู่โซนข้างหน้าหมดเลย
เหลือใครพี่เอ็มเหรอ เอ็มเฮ้ยพี่เอ็มเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาใกล้กูแล้วไอ้สัตว์
อะไรอะไรมีอะไร
ซ้ายขวาบอกเลย
ระเบิดเน็ตเน็ตเน็ตใกล้กูเอ้ยเน็ตมาไอ้ยระวังนะทุกคน
มีคนอีกไหมเนี่ยกูหมดแล้วนะ
ก๊อกหลังก๊อก
หมดหมด
Enemies ahead!
ขอบวง อยู่หลังตามไหม
หมด
โอ้โห
แม่งไม่เห็นเลยมีแต่งูบ้าเอ้ย
หมด
กูก็ยิงยัดป่าแต่กี้ก๊อกบอกอยู่ตรงไหนกูใส่ไปตัวนั้นแหละ
ก็บอกขอบวงกูว่าแม่งปาดทุกที่ทุกแห่งหนเลยเอาทุกทางอ่ะ
ผมวิ่งหาตีน
ไม่รู้แล้ว
เอาแล้วครับเรา
เมื่อกี้ขอโทษครับ
ต้องมีผู้เสียสละ
ก็เสียสละเกินไม่คุ้มมันนะถ้ามึงตายบอกเลย ต่างกันเยอะ
โอ้ยโอ้โหบอกยี่สิบสี่ไอ้เหี้ยมาไงวะโอ้โหคนดีใจเลย
เฮ้ยอะไรวะท่าบวกยี่สิบสี่เหรอ เดี๋ยวดูหน่อย โอ้บวกสิบเก้าโอ้เออเออ ระดับเท่าไหร่แล้ว โอ้พันเก้าแล้วเว้ย